สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้แพทมากินหมูย่างเกาหลี นี่ชื่อร้านนะ
Ooh.
คิวพอตเนี่ยนะ ห่างจากบ้านประมาณ ยี่สิบ นาทีอะขับรถไปไปกับเพื่อนสองคน นี่บรรยากาศข้างนอกร้าน เดี๋ยวเรานี่เข้าไปแล้วข้างใน เขาก็จะมีเครื่องเคียงให้ มีผักให้เห็นไหมเคเว่น
อือฮึ
มีผักมีสลัด สั่งเบียร์คนละแก้ว มีเบียร์กินด้วย เคเว่นไม่ได้ไป เคเว่นไปโรงเรียน
Yeah.
ไปกับป้าตุ๋ยสองคนเนี่ยเขาก็จะสั่งสั่งออเดอร์ผ่านจากจอคอมเลย
หนูอยากทำอ่ะทำไมหนูอยู่ไม่ได้อ่ะแม่อ้อย
เออแล้วก็กด กดกดเอาเราไม่ต้องผ่านสั่งผ่านเด็กเสิร์ฟ
หนูอยากไปอ่ะ
เออ เนี่ยนี่มีหน้าคอมให้เห็นไหมก็มีรูปภาพเราก็กด แล้วก็มีหม้อซุปให้หม้อซุปนี่ถ้าเราจะเอาก็สั่งเพิ่มได้ ปกติถ้าไม่เอาซุปเนี่ยมันจะหัวละ
เอาที่ other one อ่ะ
ถ้าปกติไม่เอาซุปอ่ะมันจะหัวละสิบห้าเหรียญเก้าสิบเก้าถ้าเอาหม้อซุปด้วยก็บวกอีกสามเหรียญเป็นสิบแปดเหรียญเก้าสิบเก้าเขาก็จะให้มีเลือกมีหมูมีเนื้อมีซีฟู้ดมีทุกอย่าง
อันนี้มอยทำ time lapse เหรอ
เออ
ที่วันที่แม่อ้อยเหรอ
เออทำแบบนี้แล้วก็เนี่ยก็มีเตาย่างแพททำน้ำจิ้มซีฟู้ดไปเองเนี่ยน้ำจิ้มซีฟู้ดแพทนี่มันก็เริ่มย่างไปแล้วย่างไปมันก็เริ่มไหม้แล้วเห็นไหมเดี๋ยวเขาก็มาเปลี่ยนเตาให้นะเขามาเปลี่ยนให้เขาเห็นเขาก็มาเปลี่ยนให้เออ
อยากกิน เราทำอันนี้เหรอ in the screen มัน order a new one ได้เหรอ
เออออเดอร์
new เตาอ่ะ
เออไม่ต้องออเดอร์หรอกเดี๋ยวเด็กเสิร์ฟเขาก็มาเปลี่ยนให้เลยเตามันไหม้เลยเห็นไหมเดี๋ยวเห็นมันดำเขาก็มาเปลี่ยนให้เราแล้วก็สั่งผ่านหน้าจอจะเอาอะไรก็กดกดสั่งเอา
อยากกิน
เนี่ยแพทก็แพทเรียกกินซินซุปไทยต้มยำเพื่อนป้าตุ๋ยกินกินอ่า Japanese อ่ามิโซะซุปกินคนละหม้อกันก็จุ่มไปในเนี้ยอยากกินอะไรก็อยากกินเป็นซุปก็มีก็มีเตานี่เห็นไหมเขาเปลี่ยนเตาให้ละสะอาดแล้วเห็นไหม
มันมี chicken ปะ
chicken ก็มีเป็น chicken slice chicken อะไรก็มีหมดเห็นไหมข้างในเปิดเพลงดังสุดๆอะเคเว่นดังเหมือนในผับอะเหมือนในโหแบบว่าดังมากคุยกันยังแทบจะไม่รู้เรื่องเลยเสียงเพลง
หนูอยากไปอ่ะ
อ่าก็กินกับเบียร์
มีอะไรกินตอนนี้แล้ว
บีกินกับเบียร์ก็ดีเดี๋ยวแม่ไปดูกับอาหารให้
ค่ะ
เดี๋ยว
เหงาป้าเจี๊ยบนะ
ฮะ
เหงาป้าเจี๊ยบปะ
อืมพ่อเจี๊ยบไปทำงาน
อืม Saturday ไง
อ๋อ Saturday Saturday หนูก็อยู่บ้าน
Exactly.
อืมแม่ก็กินกับป้าเตยเนี่ยอิ่มมากกินเยอะอิ่มไม่รู้จะจะว่าจะอิ่มยังไงเคเว่นอิ่มสุดๆ
อืม
<laughs> ทีแรกแม่
โอ้ยหนูนะถ้าเกิดอยากให้หนูอิ่มสุดๆหนูจะกิน
ทีแรก
everything everything เขามีเลย supply ของเขาจะหมดแล้ว
<laughs> ทีแรกแม่จะว่าจะแม่จะไม่ทำแล้วนะวีโออ่ะเห็นถ้าโอ้โหเสียงเพลงดังขนาดนั้นคงทำแล้วคงลงไม่ได้
หนูอะ
เออ คิดไปคิดมา
มาเปิดเพลงตรงนี้ปะ
ทำไวไปดีกว่า เดี๋ยวเรามาอัดเสียงใส่เอาฮะ
มาทำเพลงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแม่ก็ใส่เพลงใส่ไปหน่อยหนึ่งกบ
นั่นอะไร steak T-bone
นี่เขาก็มีสเต็ก เออ มีสเต็กเนื้อให้
T-bone
อันนั้นเป็นปลาหมึก
bacon
อันนี้เป็นปลาหมึก ปลาหมึกกับปลาหมึกอะไรนะ
มีเบคอนเปล่า
ปลาหมึกอะไรไม่รู้ ปลาหมึก
มีเบคอนเปล่า
เบอร์เคนไม่มี เบอร์เคนไม่มี อันนี้เป็นเนื้อสเต็ก
เขา run out แล้วที่ผักมัน for อะไรอ่ะ
ผักอันไหนเขาลอง
นั่นอ่ะ
เขาฝากเขาไว้รองจานเนี่ย
อ๋อ That look good
นี่ เออ จะได้ look good ไงเขาก็
flip ไป
แต่อาหารออกไวมากนะ อาหารออกไวมาก แบบสั่งปุ๊บได้ปั๊บ สั่งปุ๊บได้ปั๊บเลยอ่ะ แบบไปเคยไปกินอีกร้านหนึ่งอาหารออกช้ามาก กว่าจะรอนานมากกว่าจะได้อาหารแต่ละอย่าง แต่เขามี limit ให้กินนะ
อะอะไรอ่ะไม่ไม่อะไร
ก็กินได้สองชั่วโมง
โอ้ก็มี limit like how much food you can eat.
No ก็ all you can eat อยู่แล้วไงที่นี่อะสั่งอะไรก็ได้แต่มี limit ให้กิน กินได้แค่สองชั่วโมง
So หนูกินอ่ะหนูหนูอันนี้ได้เปล่า like หนูหนูถ้าเกิดเราไปกินหนูตักได้เปล่าหนูตักเองได้
ตักอะไร เขาก็มี
เนี่ยหนูตักเองได้เปล่าถ้าเกิด
ได้ ได้หมดแหละ เขาก็มีน้ำจิ้มให้เรานะ น้ำจิ้มเยอะ ร้านนี้มีน้ำจิ้มเป็นสิบสิบอย่างเลย แต่ไม่ได้ออก ไม่ได้ไปถ่ายน้ำจิ้มให้ดูเพราะคนเยอะมาก
หนูแค่ไป from school ตอนนี้
คนเยอะ อืม เดี๋ยวค่อยไปกินถ้าหนูอยากไปกินน่ะจะจะพาไปกิน
หนูอยากกิน next week
ฮะ อืม
ตอนที่ um two weeks วันตอนที่ spring break
แม่ไปทำงาน แม่ทำงานศุกร์ เสาร์
spring break เหรอ
แม่ทำงานศุกร์เสาร์อาทิตย์อะ
So why uh, Friday uh spring break at Friday มอไม่อยู่ใช่
ไม่อยู่หรอกศุกร์เสาร์อาทิตย์แม่ไม่อยู่หนูก็อยู่กับพ่อเจี๊ยบ
เขายังไม่ไปทำงานอ่ะอ่า Friday เหรอ
ไปพ่อเจี๊ยบก็ไป Friday แต่พ่อเจี๊ยบกลับบ้านไง
So มอไป five to nine
อืม ใช่แล้ว แม่ไป five to nine
อืมแล้วหนูรู้ว่าเกิดปอเจี๊ยบจะมาตอนไหนอ่ะ
ไหม อืม
หืม
รู้ เดี๋ยวพ่อเจี๊ยบก็เลิกงานถึงบ้านสี่สี่โมงกว่าสี่โมงครึ่งประมาณพ่อเจี๊ยบถึงบ้านระหว่างสี่โมงครึ่งถึงห้าโมง
อืมก็
อืมแม้เขาก็มีเนื้อชิ้นให้เราก็กิน แม่กินไม่หมดมีไอ้
Friday พ่อเจี๊ยบไป
mashed potato ด้วยนะของที่หนูชอบ
พ่อเจี๊ยบไปดีแปดเหรอ
ไม่ไปลูก
โอเค so พรุ่งนี้ว่าไป
พรุ่งนี้แม่ไปทำงาน
ทำงาน ก็พรุ่งนี้พ่อเจี๊ยบไม่ไปดีแปด
เออโอเคนั่นแหละ เยอะไหมกับอาหารเยอะเลยกิน
หิว
หิวเคเว่นดูหิวเลย
ว่ามีอะไรกินปะ
กินอะไรดีอะนม
มีหมูปะ
หมูไม่มี แม่จะทอดปลาตอนเย็น
มีมี chicken ปะ
chicken อะไรอะ
chicken มีปะ
ไม่มีแล้วหนูไม่ได้กินข้าวมาเหรอที่โรงเรียนอะ
กิน
อืมเอากล่องข้าวออกมายังอะ
Yes, I don't know, maybe.
มาบีม
จำไม่ได้ กินนะ
หือ
อยากกิน
หนูกินอะไร
นั่น
ปกติเลิกเรียนหนูมาหนูก็ไม่กินอยู่แล้ว
อย่า พวกอีตอนที่ว่าไปหนูกิน
อืม เยอะไหมนี่ เยอะมาก <chuckles> เคเว่นเห็นแล้วหิวอยากกิน <chuckles>
มาสั่งรอดเลย
ไม่กินอ่ะหือ
อืม
ก็เขา
medium
สั่งไงก็ได้เขาให้เราสั่ง
มา
หือ
medium
อื ม
medium size เนี่ย
อืม อาหารเยอะไอ้บุฟเฟ่เราจะกินอะไรก็ได้สั่งเอามีทุกมีทุกอย่างแหละแต่แม่ไม่กินแม่กินแต่สเต็กเนื้อมี กินสเต็กเนื้อกิน brisket เป็นเนื้อสไลด์อ่ะ กินกุ้งปลาหมึก ป้าตุ๋ยกินหอยนะ ก็อาหารพื้นๆเนี่ย เพราะว่าเป็น เป็น lunch lunch ถ้า lunch อ่า lunch มันจะอาหารมันจะน้อยกว่า
Lunch special.
dinner dinner อาหารจะเยอะที่นี่จะขายอาหาร อาหารเนี่ย เอ่อกลางวันเนี่ย lunch time เนี่ยจะถูกนะดินเนอร์จะแพงเขาจะขายอาหารแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน
ไม่อะ
อืมดินเนอร์จะ
ถ้าเกิดเรา order T-bone at lunch มัน cheap ปะ
อ๋อ
ถ้าเกิด at dinner อะ
สมมุติว่า ดิอ่า lunch อะ lunch อะกลางกลางวันเนี่ย จะสิบห้าเหรียญเก้าสิบเก้า
ไม่หนูพูดได้หนูพูดได้
กลางคืนน่ะยี่สิบสี่เหรียญเก้าเก้า
So ถ้าเกิดอันนี้มัน like fifteen bucks per person.
อืม
I might care. You can eat as much. You just have to pay fifteen dollars.
อืม อืม ใช่แต่ดินเนอร์มัน twenty-four อ่ะ
ทำไม twenty-four dollars เหรอ
อืม
I think มัน because ไม่มีไม่มี a lot of people ไปไง
มัน different ก็อาหารเขาเยอะ
ไม่มี a lot of people employee at night or มัน the food มัน better.
ใช่ food better กว่ามีอาหารเยอะกว่ามีมีอะไรให้เลือกเยอะกว่ามี อาจจะมีไอ้ rib eye มีหอย
อยากดูทีวี
อืมอะไรอีกเยอะแยะไง
อยากดูทีวี
อืม
ดูดิ
ทีวีเป็นไร
มันอันนี้อะแต่ที่ถ้าเกิดไม่ดูทีวี for a long time มันเป็นอันนี้ ได้มัน
อืม
like home screen อันนี้มันมีอันนี้อะ yeah
อ๋อ home screen ใช่
no ไม่ใช่
อืม
home screen แต่มัน
อันนี้อะไร
screen อะไรเนี่ย
แดงๆนี่อะไรไม่รู้อ่ะแม่ลืมกิน
มันไม่กิน
อืมอืมอืมมันไม่รู้มันรสจืดๆอ่ะ
ไม่รู้อะไร หมู
เพราะให้มันเป็นผักอ่ะไม่รู้อะไรจำไม่ได้แล้ว แต่อันนี้มันเป็นไอหัวไชเท้าอ่ะ ก็มีสลัดผักมาให้กำจานหนึ่งนะได้ได้เยอะมากเลยแม่ไม่ได้กินเลยอาหารมันออกไวเลยไม่ได้กินสลัดผักเลย อืม
เดี๋ยวมา stop
เดี๋ยวก็ย่างไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆก็กินกันไปทั้งซุป
ถ้าเกิดมอย stop อันนี้มันจะ continue อีกเปล่าถ้าเกิดมอย hold อะ
อืมไม่ continue แล้ว
แล้ว sound effects มันอะไรอะ
แม่ไม่รู้แม่ไม่เคยใช้แม่ก็ใช้แต่แบบนี้ไงใส่เสียงลงไปเงี้ยแล้วก็ตัดเสียงทิ้งแล้วก็ใส่เสียงไป
แค่นี้อะ
พรุ่งนี้ก็เริ่มงานวันแรก <sighs> ตื่นเต้นนะเนี่ยจะไปทำงาน
วันแรก mean last or first
first time
แล้วแรกแล้ว last mean อะไร
last มัน ที่หลังอ่ะ
ที่หลัง แล้ว first
อืม first มันก่อนอ่ะ
แล้วแรก mean อะไร
<chuckles> ไม่รู้
แรกมัน first and last.
last อะ last มันก็ที่หลังไง <chuckles>
Yeah, <laughs> no.
<chuckles> จะให้แปลว่าไงแม่ก็เก่งเนี่ยแหละมัน
Two o'clock แล้วไปอ่อย ไอ้มัน like one eleven million eleven million hours นะ
แม่ต้องไปทอดปลาแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวพ่อเจี๊ยบเลิกงานสามโมง
สามโมงไวเลย
อืม เลิกงานบ่ายสามพ่อเจี๊ยบเลิกงานบ่ายสามแม่ก็ต้องไปทอดปลาทำกับข้าว มีข้าวหุงข้าวไว้ยังไม่รู้มีข้าวไหม
พรุ่งนี้หนูต้องวิ่งจากไม้ออก
นะอืม
กุ้ง
อืม ก็ดีไงออกกำลังกายไม่ไหวแล้วแม่
Yeah, more time before ป่ะ
ฮะ
More time before ป่ะ
แม่ก็ทำ ทำไมแม่จะไม่ทำ
Wait.
อืม
Okay.
แล้วก็กินไปนะ เกือบจะหมด เกือบจะไม่หมดนะ กินไปเรื่อยๆนี่ตอนนี้
จะ จะกิน
ตอนนี้จะไม่ไหวตอนนี้ดูท่าทางอืดๆแล้วนะ
จะกิน
ไม่ค่อย ไม่ค่อย
หนูไม่อยากดูแล้วมันหิวมากเลยหนูเนี่ย
ไหวแล้วนะ ไม่ค่อยไหวแล้วนะ กินแทบไม่ค่อยไหวแล้วนะตอนนี้ <chuckles> เนี่ยปลาหมึกอร่อยนะ แต่ต้องกินให้หมดอะปลาหมึกอะอร่อย
This ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่กินอะล็อกเขาเป็นทำอะไรอะถ้าเกิดไม่กินหมดอะ
ฮะ เขาปรับนะ ถ้าเรากินไม่หมดอะเขาปรับนะ
แบบอะไร
เขาก็ให้เราจ่ายเงินเพิ่มไง you you need to pay more money เข้าใจปะ
Okay. Oh, because you wasting food.
เออ เขาก็ต้องจ่าย เอาละเพื่อนๆไปก่อน แล้วไว้ค่อยเจอกันคลิปหน้า
No. Okay.
เดี๋ยวจะไปกินที่ไหนไปกินร้านอะไร เดี๋ยวจะรีวิว แล้วก็จะมาอัปเดตเรื่องงานให้ฟังด้วย ต้องเป็นอาทิตย์หน้านะ ถึงจะมาอัปเดตเรื่องงาน
Yeah.
ให้ฟังว่าทำงานยังไงเออเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ได้เริ่มงาน
แต่ยังไม่ไป
<chuckles> ยังไม่ได้เริ่มงานก็เลยยังพูดอะไรยังไม่ได้ เดี๋ยวจะมาอัปเดตสถานการณ์การทำงานให้ฟัง โอเค ตอนนี้เราก็ bye bye ไปก่อน เควิน bye bye
<laughs> บาย
<chuckles>